ทำไมพวกเขาถึงได้เกลียดเราขนาดนี้นะ ลิต้า คุณแม่ คุณปู่คะ แม่ของหนู
แม่ของหนูน่ะ รักหนูมาก วิญญาณของแม่หนู จะต้องได้รับการให้อภัยอย่างแน่นอน
<laughs> ยายปีศาจมาแล้ววะ พวกเราหนีแล้ว
ฉันไม่ใช่ปีศาจนะ
นี่แหละเหรอไม่ใช่ปีศาจหลักฐานอยู่ในมือฉันนี่ไง
<laughs> ยายปีศาจไปนะ
<laughs> ไม่ปล่อยจะทำไมยายปีศาจยายลูกปีศาจ
ฉันเจ็บปล่อยฉันนะ
ทุกคนมาดูนี่สิยายปีศาจจะกลายร่างแล้วล่ะ นี่แน่ จะกลายร่างอย่างนั้นเหรอ
อย่านะ คุณปู่ คุณปู่คะ ลิต้าเป็นปีศาจเหรอคะ
ไม่ใช่ปีศาจ ลิต้านะเป็นหลานของปู่
ค่ะ คุณปู่
ยายปีศาจอยู่ที่ไหนนะ นั่นไง ดูสิยายปีศาจนั่งอ่านหนังสือด้วยฮะ ไฟไม่กดนายนะเพื่อน จะแย่แล้วยายปีศาจใช้เวทมนต์ นี่ตาแกเลี้ยงหลานยังไงนะฮะ
ใช่แน่ๆยายหนูต้องสืบทอดมาจากแม่ของมัน ใช่แล้วแม่ของมันเป็นปีศาจ
ส่งหลานของแกมาให้พวกเราซะตะแก จะส่งหลานของแกมาไหม ว่ายังไง เอ๊ะ
ใครอนุญาตให้พวกคุณทำร้ายคุณปู่ของฉันน่ะ
<laughs> หนูลิต้าสินะ เธอต้องการเป็นนักเวทของที่นี่ไหมจ๊ะ
เฟียขุนนางเมืองยู่ชิน
มากับพี่สิจ๊ะ แน่นอนต้องมีรางวัลอยู่แล้ว
ฉันต้องถามคุณปู่ก่อนนะคะ
แต่ว่าฉันมีเงื่อนไขนะจ๊ะ เธอจะต้องมาเป็นของฉัน เอ้ย ไฟไหม้ฉัน ใจเย็นๆนะครับนายผมจะช่วยดับเดี๋ยวนี้ละ เจ็บใจนักเจ็บปีศาจ
คุณปู่คะ หนูกลับมาแล้วค่ะ ค คุณปู่
กลับมา แล้วเหรอ หลาน ลิต้า
คุณปู่หนูขอโทษ
หลานลิต้า อย่าได้โทษ ตัวเอง คุณไม่กลัวว่าเธอจะกลับมาแก้แค้นเหรอ <laughs> เด็กสาวฉลาดอย่างเธอน่ะไม่ทำเรื่องโง่ๆแบบนั้นหรอก <laughs>
ทำไมพวกเขา ถึงไม่เข้าใจฉันนะ แต่ว่าสักวัน จ้า จะเข้าใจ
เฮ้ย ชีวิตนะมีค่ามากเลยนะ ฉันเป็นเจ้าเมืองคนใหม่นะ ใครกันที่ทำกับเธอแบบนี้ อะไรย่า แก้มัดให้เธอที
ค่ะนายน้อย
นี่ เธอนะมาอยู่กับเราก็ได้นะ
แต่ท่านเฟียกบอกว่า ฉันจะต้องอุทิศตนให้กับปีศาจนะเพื่อความสงบสุข คุณยังไม่รู้สินะ ว่าฉันเป็นครึ่งปีศาจนะ คุณกลับไปเถอะนะ
นี่ ฉันนะไม่คิดแบบนั้นหรอกนะ ไม่ว่าเธอจะเป็นคนหรือครึ่งปีศาจ เธอก็คือเธอ
ฉันเป็นผู้ติดตามนายน้อย เพียงแค่นายน้อยสั่งมาคำเดียวเท่านั้น ไม่ว่าเป็นใคร ฉันก็จะฆ่าให้หมด
ในเมื่อลิต้าก็ตายไปแล้ว แต่ก็ยังเหลือเจ้าเด็กน้อยนั่น มีอะไรจะต้องไปกลัว กับเจ้าเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง เขาก็แค่ได้รับมอบหมายให้มาที่นี่เท่านั้น จะมีก็แค่สาวสวยที่อยู่ข้างกายเขา <laughs> <laughs> ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ ฉันจะให้พวกปีศาจบุกเข้ามาเมืองนี้หลายๆ ครั้ง ดูซิว่าเธอจะรับมือได้แค่ไหน <laughs> คุณเฟีย คุณนี่เร็วได้ใจผมจริงๆ <laughs> คนเร็วๆอย่างคุณเฟียหาได้ยากจริงๆนะครับ จะยิ่งใหญ่ได้มันก็ต้องช่วยให้ถึงที่สุด ไอโย
ชัยโย
เอ๊ะ เสียงใครนะ
ไม่ชวนเลยนะ
对这个世界如。